สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีสี่สี่สิบสี่นะครับ เลขเป็นลำสวย เพิ่งตื่น ปะเริ่มเลย นี่นะครับ ลืมตาได้ข้างหนึ่งเพิ่งตื่น นี่นะ ใส่ฟันด้วยนะ เอาสีอะไรก่อนดี เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ เมื่อคืน น้ำเย็น สีชมพูก่อนนะครับ เห็นเขาสอนมานะ จิก บิด อุ๊ฟ จิก บิด เปิดฝาขวด ไป กำลังสั่งเครื่องปั่นมานะครับผม เครื่องปั่นแบบ ไม่ต้องเช็คอะ เอาให้หมดนะครับ ตีสี่สี่สิบสี่ตื่นมา สุดยอด กูตื่นเช้าจังวะ แม่ง น้ำปริมาณนี้ ขอแหกขี้ตาก่อนได้ไหม โอ้ย ต่อไปสีม่วงนะครับ Blueberry Mixed Berry จิก บิด อือ อ่า แอบเจ็บนิดนึงนะครับผม ตัดเล็บเมื่อคืน อ่า ไป เอาให้หมดนะครับ หนึ่งพัน ก็ตีไปหลอดละร้อย ใช้วันละสองร้อยมั้ง ต่อตอนเช้า ก็จะได้เป็นแบบนี้ บิ๊ก ผสม เชกี้เชกี้ ลืมตาได้ยัง Good morning ทุกคนนะ Morning ดูผมใส่ชุดนอนผมเลย Shaking ก็จะได้แบบนี้ สีโคคาโคล่านะครับผม ตีสี่สี่สิบเจ็ดแล้ว กูตื่นมาทำไม ไปเริ่มเลย อืม เมื่อคืน ฟิตเนสนะครับเล่นกล้าม เมื่อคืนเล่นแขน อย่างตึงเลยอะแขน พูดทำไม อยากโชว์กล้ามไม่ใช่เหรอเมื่อคืน cardio ผมเดินลู่วิ่งอะเมื่อคืนอะ เที่ยงคืนยันตีหนึ่งอะ สะดุ้งตื่นตีสี่สี่สิบ อืมตีสี่ จะหาว่ากินไม่จริง ก็เนี่ยมั้งตีไปวันละสองร้อยทุกเช้า รู้สึกเฟรชนะครับผมมันเปรี้ยวๆหวานๆเดี๋ยว อาจจะไป cardio ตอนเช้า โอ้ยยัดน้ำเยอะ ค่อยจีบดีกว่าทุกคน แนะนำนะ อย่ายัด เอาตรง นี่นะครับผม Bioactive Add Collagen Gluta Collagen ทุกเช้า อ่ะให้ดูผิวหน้าวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ กล้องสดนะ โอ้ยน้ำมูก ตื่นเพิ่งตื่นดูตาดียังแดงอยู่เลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันว่า หนึ่งสัปดาห์ กับหนึ่งเดือนหน้าตาจะเปลี่ยนไหมสิวไม่มีเลยนะนี่กล้องสดนะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ อ่ะ โอเค Good morning.